Good morning.
Good morning.
Good morning. How are you?
Good morning.
เออ เก่งมาก เยี่ยม วันนี้เราจะเรียนเรื่องสีนะลูกนะ What color?
A color.
เออ What color?
A color.
เออ Color
Color.
Color แปลว่าสีนะคะ เออ สี อ่า Red.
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 หนูว่าสีอะไร Red แปลว่าสีอะไร สีอะไรลูก
สีแดง
เก่งมาก Yellow.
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 สีอะไรเอ่ย
สีเหลือง
โอ้โห เก่งมากเลยแม่นัทให้กินอะไรนะ เก่งจังเลย อันนี้คืออะไรลูก
หวี
Brown.
บา
Brown.
บา
Brown หนูคิดว่าน่าจะเป็นสีอะไรลูก
น้ำตาล
โอ้โห แม่นัทเก่งจริงๆเลย เยี่ยม อ้าว It mean it what color mean? ตะกร้า
สีเขียว
สีเขียวเก่งมาก สีเขียว green.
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 Yes. Blue.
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 นุกคิดว่าเป็นสีอะไรลูก
สีฟ้า
เก่งมากเลย Very good. Very good. อ่ะพูดตามครูอีกทีนะ Green.
Green.
Blue.
Blue.
Brown.
Brown.
Yellow.
Yellow.
Red.
Red.
เก่งมาก เดี๋ยวหนูกลับไปนะคะ ไปท่องให้คุณแม่ฟังเลย วันนี้เราเรียนเรื่อง color.
Color.
Color. Very good. หนึ่ง สอง สาม เยี่ยม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เยี่ยม เยี่ยมกับครูเลยเหรอคะ <laughs> Goodbye บ๊ายบายกับครูด้วย บ๊ายบาย.